สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZoomIdol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังนะคะ มุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการ ZoomIdol ได้นะคะ ทั้งทางห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์นะคะ GBN ยู เอส ดอท คอม ค่ะ ส่งหัวใจทักทายนะคะ สมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่ารายการของเรานั้นก็จะได้รับเรื่องราวดีๆค่ะ ได้รับข้อคิดดีๆ จากวิทยากรที่มาแชร์เรื่องราวแบบนี้ ให้เราได้นำไปปรับใช้ แล้วก็เกิดผลสำเร็จในชีวิตของเราค่ะ ซึ่ง ZoomIdol ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีบุญท่านหนึ่งเลยค่ะ ที่เกิดมาในครอบครัวที่มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา แล้วโตขึ้นมาเนี่ยก็มีกัลยาณมิตรค่ะ คอยแนะนำให้มาศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์ ที่ทำให้ชีวิตนั้นพบแต่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาอีกด้วยนะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิก Zoom ได้รับฟังกันนะคะ ขอต้อนรับค่ะคุณสาลินีกิติวรเมธีหรือว่าคุณสานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุชาดาและก็สมาชิก Zoom ทุกคนทั่วโลกค่ะ
ค่ะนะคะ คุณสาขออนุญาตเรียกเป็นคุณสาเนาะในการสัมภาษณ์พูดคุยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะสอบถามนิดนึงว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณสาตอนนี้ทำอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทำอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
เอ่อดูแลห้องเช่าแล้วก็กำลังเปิดมินิมาร์ทอะค่ะที่เขตมีนบุรีค่ะ
อืมนะคะ
ในกรุงเทพค่ะ
ในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าแล้วแล้วธุรกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เราดำเนินธุรกิจเอ่ ห้องเช่านี่มีประมาณกี่ห้องคะแล้วก็แบบว่าตอนนี้เป็นรายเดือนหรือว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อก็เป็นรายเดือนแล้วก็มีห้องเช่าทั้งหมด สามสิบห้าห้องค่ะแล้วก็มีบ้านหลังสองหลังนะคะ
โอ
ที่ที่เป็นอันนี้ค่ะ
้ โหนะคะ
ที่เป็นกิจการครอบครัวค่ะ
โอ้กิจการครอบครัวเลยนะคะก็แบบว่านั่งรับทรัพย์รับเงินแล้วมีเวลาว่างแน่นอนในการที่จะนั่งสมาธิแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องพูดคุยกันเรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะคะแต่ทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะได้ไปคุยรายละเอียดเนาะทีนี้มาสอบถามก่อนเลยว่าตัวตนค่ะก่อนที่จะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นคนยิ้มง่ายๆอย่างนี้หรือว่าใจเย็นๆแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เอ่อนิสัยเอ่อแบบสาโตมากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาชีพค้าขายอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวตนก็ จะเป็นคนนิสัยแบบ ห้าวๆโผงผางแล้วก็พูดจาตรงๆเลยค่ะแบบไม่ได้คิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อในการแบบเข้าวัดทำบุญคุณแม่ก็จะพาเราเนี่ยไปขายของในวัด
อืม
แล้วคุณตาคุณยายเนี่ยก็เหมือนกับว่า ท่านนะก็จะไปถือศีลแปดที่วัดทุกวันพระเงี้ยค่ะก็จะพาเราไปด้วยและในกิจกรรมต่างๆที่เราแบบได้ไปวัดเนี้ย เราก็ได้ทำบุญในงานเทศกาลต่างๆแล้วก็แบบมีส่วนในในในการทำบุญทุกๆบุญอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับโตมากับวัดกับวัฒนธรรมที่อยู่ใกล้ๆวัด
ใช่ใช่ค่ะ แบบเอ่อแล้วก็รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสก็จะเข้าวัดไปท่านก็จะสอน
ตลอดเวลา
สิ่ง
อืม
ดีสิ่งไม่ดีคือเราก็โตมาแบบเด็กๆรู้ภาษาบ้างไม่รู้ภาษาบ้างแล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเรา
ก็คลุกคลีอยู่กับวัดพอสมควร
คลุกคลีอยู่ทีนี้ต้องถามว่าความคลุกคลีเนี่ยมันทำให้ความทำให้เรารู้สึกเกิดความรักในพระพุทธศาสนาหรือว่าความเชื่อมั่นศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมในตอนเด็กๆเนี่ยนะคะก่อนที่จะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรารู้แต่ว่า เออ เหล้าไม่ดีนะบุหรี่ไม่ดีการพนันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ไม่รู้
อืม
ที่มาแบบ
อืม
อย่างจริงจังว่าว่าความเป็นมามันต้องยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับ ยังไม่รู้ ลึกอย่างเงี้ยค่ะรู้แต่ว่ามันไม่ดีอย่าทำอะไรเงี้ยค่ะคนโตก็จะสอนเราแบบนี้
อืม อืม
ค่ะ
อืมพอเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเราก็มีศีลธรรมในในจิตใจในในระดับหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่พอที่จะแบบพอรู้ว่าอะไรผิดชอบชั่วดีก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
กรอบป้องกันทางศีลธรรมอ่าสักเล็กน้อยแล้วทีนี้ค่ะจุดเริ่มต้นมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงใครเป็นคนแนะนำหรือว่ารู้จักเองคะ
เอ่อ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อะค่ะเมื่อต้นปี เอ่อคุณย่าที่เป็นพี่สาวของปู่อะค่ะคุณย่าไทยฉายกระจ่างแล้วก็ป้าเรือนเอ่อ อาทิตยาพรฉายกระจ่างเนี่ยค่ะ ท่านอ่ะก็มาชวนเราไปบวชชีแบบภาษาบ้านๆนะคะแล้วก็เอ่อ
อืม
เหมือนกับว่า ท่านอ่ะก็มาคุยกับแม่นานเลยแม่ก็อยากให้เราไปเนี่ยค่ะก็เลยแบบเหมือนทำทุกอย่าง เพื่อผลักดันให้เราอ่ะได้ไปบวช แต่ทีเนี้ยก็คิดในใจว่าเออ
อืม
เฮ้ยเราเป็นผู้หญิงอ่ะ เราบวชพระแบบผู้ชายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอ่ะบวชให้แม่ก็บวช ไปก็ได้อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ได้เข้าไป ในที่สุดก็ได้ไปบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อนรุ่นที่สี่เนี่ยค่ะเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ
อืม อืมบวชที่ไหนคะตอนนั้นบวชบวชที่วัด
บวชที่ศูนย์สา
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่
ศูนย์สาขา
อ๋อที่
ศูนย์สาขาเอ่อวัดเขาโพที่ครูหมู เอ่อ ครูหมูไปดูแล
อ๋อ
ช่วงที่แบบครูหมูแบบคอย คอยแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ
อืมนะคะ
ก็ดี
อ่าทีนี้ตอนนั้นเรามีความเข้าใจว่าเนี่ยแหละมันก็ก็คือการบวชทดแทนบุญคุณให้คุณแม่เนาะในฐานะที่เราก็เป็น
ใช่ค่ะ
ลูกผู้หญิงคนหนึ่งแล้วทีนี้พอเรามาบว่ชล่ะคะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับการปฏิบัติมัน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 มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพอบวชแล้วเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราไหม
ใช ก็ พอได้เข้าไป ศึกษาแล้วก็ เอ่อได้ประพฤติได้ได้ได้รักษาศีลแปดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ก็แบบสอนให้นั่งสมาธิแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อทำให้เราอ่ะอยากอยากรู้อีกอยากจะปฏิบัติอีกเนี้ยค่ะ
อืม
เลยเลยทำให้แบบเหมือนกับ พอเราไปบวชเนี่ยเหมือนกับว่าเราอ่ะสาวสุดใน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 ทีมใช่ไหมคะ
ในทีม <chuckles>
ใช่ป้าป้ายายายก็จะแบบทำให้เราแบบเหมือนพอมีหน้าที่ในการดูแลหรือไม่ว่าจะหยิบของไม่ว่าจะแจกของ เอ่อรับอาหารมาส่งให้หรืออะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราสนุกกับการเอ่อทำหน้าที่
อืม
แล้วก็แบบ ด้วยความที่เราห้าวๆด้วยอ่ะ พอพอเหมือนกับว่าได้ได้มา อะไรคะเรียนรู้
ค่ะ
สื่อจากที่พระอาจารย์ได้เปิดสอนอะไรเงี้ยจากความห้าวของเรา แม้แต่ทานอาหารแม้แต่การแบบเออต้องเช็ดถาดต้อง ไปล้างล้างแล้วก็มาเช็ดอีกอะไรเงี้ยซึ่งในทางโลกของเราอ่ะแบบเหมือนกับว่าเฮ้ย
อืม
เช็ดเสร็จ เอ้ยไม่ได้เช็ดแบบล้างเสร็จแล้วก็คว่ำจานเลยเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เฮ้ยมันถึงขนาดนี้เลยเหรอมันต้องขนาดนี้เลยเหรอแม้แต่กล้วยปอกซีกนึงตัด จิ้มแล้วก็เข้าปาก แต่ในในทางที่เรากินอ่ะคือแบบปอกปุ๊บเราก็อ้ำเลยอย่างเงี้ย คือพระอาจารย์ท่านก็จะสอนว่าเนี่ยมันคือความมารยาทตามความงามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยโครงการนี้อ่ะมันเปลี่ยนเราจริงๆซึ่งแบบเหมือนจากที่เราห้าวๆทำให้เราเป็นกุลสตรีมากขึ้นอ่ะคือหนูก็เฮ้ยมันดีอะไรเงี้ย
อืม
ยิ่งยิ่งไอ้ความห้าวของเราอ่ะมัน
อืม
มันทำให้เราแบบเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงรู้จัก แบบ จากโผงผาง
ค่ะ
จากพูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยทำให้ให้เราแบบเหมือนเปลี่ยนในแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ เฮ้ยมันต้องแบบมีอะไรแล้วก็ทำให้เราอ่ะแบบศึกษาซึมซับมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เราแบบ
อืม
ตั้งใจสร้างบารมีแล้วก็ ทำเป็นหน้าที่แบบเป็นผู้นำบุญแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนกับสิ่งที่เราแบบเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ทีนี้ต้องถามเลย เพราะว่าตอนนั้นที่บวชเนี่ย บวชอุบาสิกาแก้วเข้าโครงการเนี่ย อยู่ที่ เอ่อ ที่เป็นศูนย์
วัด
อ่า วัดเขาโพ
ศูนย์สาขาวัดเขาโพค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่ฉะเชิงเทรา หรือว่าระยองคะตอนนั้น
เอ้ยที่ที่ระยองค่ะ
ที่ระยองใช่ไหมคะ ทีนี้บรรยากาศ
ค่ะ
เพราะว่าตามอุบาสิกาแก้วทั้งหมดที่บวชในรุ่นนั้นเนี่ย จะต้องมีโอกาสเดินทางมาวัดพระธรรมกาย ทีนี้ต้องถามคุณสาว่า
ค่ะ อืม
วินาทีแรกที่ได้เข้าวัดพระธรรมกาย ได้มาประกอบพิธีกรรมรับผ้าสบายแก้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อืม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็ ตอน คือตอนที่อยู่ที่ศูนย์มีมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เอ่อ นึกแบบนิมิตเห็นคุณยายใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็ได้บอกป้าเรือนคนที่ไปชวนบวชอะค่ะบอกว่าป้าเนี่ยหนูเห็นแม่ชีที่นั่งอยู่ในหนังสือมนต์อะตอนนั้นคือไม่รู้จักเอ่อ ไม่รู้จักครูบาอาจารย์เลยนะคะแล้วคือแบบเราก็นั่งเห็นว่าเอ้ยท่านอะมายิ้มให้เราแล้วก็พยักหน้ารับอะไรเงี้ยพอบอก
อืม
ป้าเรือนปุ๊บป้าเรือนบอกว่า เนี่ยคุณยายมาตามนะเราก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรเงี้ยค่ะจนเอ่อพอบวชได้ หกวันวันที่เจ็ดเดินทางเข้าวัดพระธรรมกายอะค่ะ เราก็ นั่งรถบัสไปเงี้ยค่ะ แล้วรถบัสเนี่ยเลี้ยวเข้าประตูเจ็ด
ค่ะ
วินาทีที่แบบรถบัสอะเหยียบแผ่นดินหน้าประตูเจ็ดตรงนั้นอะ ไอ้ความรู้สึกเราอะแบบมันบูบบูบวาบวาบเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะค่ะ มันจะแบบขนลุกตลอดเวลา
อืม
แบบขนลุกหัวขึ้นขึ้นหัวเดี๋ยวก็ลงมาแขนเดี๋ยวก็เอาเนี้ยเราไม่เข้าใจความรู้สึกนี้อะค่ะรู้แต่ว่าเฮ้ยทำไมคุ้นจังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
แล้วก็ได้ได้ไปเอ่อพอก่อนที่จะเข้าพิธีอะ
ม
หมู่คณะก็จะพากันไปกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โอ้โหแค่ก้าวไปเท่านั้นนะคะพอเห็นพระมหาธรรมกายเจดีย์เราก็แบบโอ้โห ความปิติ คือทำไมคุ้นอะ
อืม
เราไม่เข้าใจกับความรู้สึกนี้อะค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเราก็ไปถามครูหมูครูหมูเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อะขนลุกไปหมดเลยมันคืออะไรเขาว่าอ้าวพระธรรมกายปื้มมาสิเพราะเราทุกคนอะมีพระธรรมกาย
อืม อืม
อยู่ในตัวทุกคนอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จน พอถึงพิธีกรรมได้ไปรับสบายแก้วหน้าบ้านคุณยายค่ะ แล้วแบบเหมือนกับว่าเอ้าคุณยายที่เรานั่งเห็นนี่ที่ว่า
อืม
เอ่อหน้าบ้านแก้ว
รูปคุณยายหน้าบ้านยายอืม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ เฮ้ย ทำไมถึงแบบอะไรจะพอดีขนาดนี้แล้วแล้วเราอะ พอมองคุณยายรู้สึกว่าเฮ้ยไปทางไหนทำไมถึง คุณยายอะมองแต่เราอะเราก็แบบ
อืม
โหแสดงว่าคุณยายอะแบบสนใจเราก็ไม่รู้นะแบบเหมือนเข้าข้างตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยทำไมคุณยายมองแต่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอตอนประกอบพิธีอะค่ะพอแบบเหมือนได้เข้าไปใกล้แบบต่อแถวใช่ไหมคะพอรับสบายแก้วอะค่ะไอ้ตอนพอรับสบายแก้วแล้วอะ
ค่ะ
คุณยาย แบบเหมือนกับว่าหันไปมองหน้าคุณยายแล้วน้ำตาค่ะมันไหลเองอะว่าแบบ
อืม อืม
คุณยายมาหาคุณยายแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปประกอบพิธีกรรม ไปใส่สบายแก้วถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบเหมือนเกิดความปิติมากๆแล้วก็ นั่งสมาธิดีด
อื
ี
ม
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกครั้งที่เราแบบถือศีลแปดเราจะนั่งสมาธิดีมากแล้วก็เลยทำให้เราแบบ
อืม
เอ่อ ชอบที่จะรักษาศีลแปดแล้วก็นั่งสมาธิค่ะ
อืม อืม นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าความเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว จากการที่มีโอกาสได้มาศึกษาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติจนรู้
ค่ะ
รู้ รู้เห็นด้วยตัวเองแล้วแหละว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันดีกับตัวเองนะคะ แล้วทีนี้ค่ะพอเราเริ่ม
ค่ะ
เริ่มที่จะเข้าใจและศึกษาเรื่องราวของพระพุทธศาสนามากขึ้นแล้ว ทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสไปเชิญชวนคนอื่นๆที่เขายังไม่ได้รู้เนี่ยนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสมาศึกษามารู้กับเราแบบเราเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้มีโอกาสไปถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ให้คนอื่นเขาได้รู้อะค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกแบบเหมือนกับว่าเนี่ยอย่างน้อยอ่ะในการที่เราเรียนรู้หรือกับการที่เราได้ศึกษาที่พระอาจารย์สอนเรามาเนี่ยเรานำไปถ่ายทอดให้กับคนที่แบบไม่รู้เหมือนเราเงี้ยค่ะมันทำให้เราเหมือนกับว่าเฮ้ยเนี่ยอย่างน้อยอ่ะถึงเราอาจจะแบบทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไม่ไม่มากแต่ทำให้เขาได้รู้ในสิ่งที่เรารู้มาแต่โครงการแบบเนี้ยทำให้เราได้แบบเปลี่ยนแปลงจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมนะคะโอ้โฮมันเป็นความสุข
แต่รู้สึกว่าประทับใจใช่ถ้าถ้ายิ่งแบบเหมือนพอเห็นว่าถ้าเราได้บอกเขาไปแล้วแล้วเขาเอาคำแบบสิ่งที่เราบอกไปนำนำไปใช้เงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเพราะเรานะเราก็แบบเออเป็นกัลยาณมิตรอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะมีมีกำลังใจที่แบบจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทำต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมนะคะก็คือมีความสุขกับการทำหน้าที่เพราะว่าเราไม่ใช่เห็นความเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเราเนาะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของคนที่เราได้มีโอกาสไปบอกกล่าวเขาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมทีนี้เรามาถามถึงเรื่องราวของคุณสาต่อว่าพอได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมมารักษาศีลแล้วเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเราไหมในการดำเนินชีวิตหรือว่าในธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆที่มันเราก็อยู่ทางโลกเนาะเราก็ต้องทำธุรกิจหน้าที่การงานแล้วก็ดำเนินชีวิตไปด้วยเนี่ยค่ะมันเห็นความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองไหมคะ
ความเปลี่ยนแปลงที่ที่เห็นได้ก็คือเอ่อการทำทานอย่างหลวงพ่อก็จะบอกเราว่าต้องทำทานถึงเราจะมีทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะคือตอนที่ที่สาแบบเหมือนกับว่าเข้ามาเข้าเข้ามารับบุญอะไรแล้วเงี้ยเราก็แบบว่าเลิกขายของเลิกขายส้มตำอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แบบเหมือนกับว่าพอเราเลิกเลิกขายของแล้วเราไม่มีปัจจัยเงี้ยค่ะแม้แต่แบบป้าป้าเขามีซองมาบอกบุญเราเนี่ยบอกหนูทำบุญกับป้าห้าบาทสิบบาทก็ได้แต่เราอ่ะไม่มีปัจจัยเลยสักบาทเดียวมีแต่แบบมีกำลังที่จะทำหน้าที่มันเลยทำให้เราคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเราจะแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำทานอ่ะก็เลยแบบเหมือนว่าเออเราทำอาหารเก่งก็เลยไปขายยำค่ะพอไปขายยำเอ่อเสร็จได้ตังมาอย่างเงี้ยได้ปัจจัยมาก็เอามาทำบุญแล้วมันรู้สึกว่าเออนี่บุญที่เราแบบเหมือนไงการทำทานเราต้องให้ก่อนเราถึงจะมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วจากที่ว่าพอเราได้ทำได้ทำไปเรื่อยๆได้ทำไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เรามี
อืม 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 อืม
แล้วก็ได้ทำทุกบุญกับหลวงพ่ออย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าโอ้โหจากที่เราไม่มี
อืม
แล้วพอทำเนี่ยแค่ลงมือทำแค่นั้นเอง แบบชีวิตก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าแล้วได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญอะไรยังไงบ้างจากที่เห็นในภาพเนี่ยภัตตาหารนี่โอ้โฮเรียงรายมาแบบสุดยอดมากๆเลย
อืม ก็ ก็ แต่งงานมาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็คุณแม่ทวีพรตันสงวนเป็นแม่สามีแล้วก็ท่านก็เป็น
อืม
ผู้นำบุญเข้มแข็งในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่านพาเราสร้างบารมีแบบอย่างเข้มข้นและเข้มแข็ง
อืม
ในด้านปัจจัยแล้วก็กำลังค่ะ
อืม
ไปชวนบวชพาไปชวนบวชเอ่อทำอาหารถวายพระ ทำเลี้ยงสาธุชนที่มา เอ่อปฏิบัติธรรมในงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกบุญเต็มที่เต็มกำลัง
อืม ทีนี้ต้องถามอ่ะให้คุณสาก่อน
หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อบอกว่าเอ่อแบบเหมือนหลวงพ่อจะสรุปบุญแต่ละปีแต่ละปีใช่ไหมคะแบบตอนสาได้แบบ ทำบุญปีแรก หลวงพ่อเรา แบบสรุปบุญแต่ละปีหลวงพ่อก็จะบอกว่า แต่ละปีอ่ะ ลูกต้องทำบุญให้มากกว่าปีนี้นะถ้าปีต่อไปลูกก็ต้องทำบุญให้มากกว่านี้พอเรามานึกย้อนหลังอ่ะ
อืม
เรามาทบทวนบุญอ่ะ เราอ่ะแบบสร้างบารมีแบบดำเนินขึ้นตามที่หลวงพ่อพูดเลยอะไรเงี้ยแบบโอ้โหพอมันนึกถึงบุญแล้วก็คือปลื้มนะคะ
อืม อืมมันเป็นความปลื้มใจของการที่เราได้สั่งสมบุญกุศล
ใช่ค่ะ ถ้าเราปลื้มแล้วเราจะมีกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างแบบไม่ย่อท้อเลยค่ะ
อืม
ทำเหมือนกับว่า ทำบุญอะไรเอาหมดถ้าไม่ลำบากจะเอาบารมีมาจากไหนคือคำสอนของหลวงพ่อค่ะ
อืม อืม อืมทีนี้
เราก็โอ้โห เอาหลวงพ่อเข้ากลางแล้วก็แบบหลวงพ่อเจ้าขาแบบบางทีท้ออย่างเงี้ยค่ะก็หลวงพ่อเจ้าขา
อืม
การสร้างบารมีมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเหนื่อยจะอะไรก็คือได้กำลังใจจากหลวงพ่อแล้วก็ได้กำลังใจจากครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะแบบหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย แบบลูกทำหน้าที่นี้ช่วยลูกให้ทำให้สำเร็จ ให้ง่ายโดยแบบทุกเรื่องให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์อย่างนี้
อืม แล้วเป็นยังไงคะพอเรานึกถึงครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยกำลังใจมันเพิ่มเติมมาได้ยังไงคะ
เวลานึกถึงครูบาอาจารย์ก็เรา เหมือนกับว่า เรารู้ว่าทุกอย่างอ่ะ ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นเหตุเป็นผลมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้นเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็ รู้เรื่องแบบแนวคิดที่ ที่เปลี่ยนไปรู้ความจริง ทำใจได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเธอเรามีเห็นเป็นเหตุเป็นผลนะเราไปทำเขามานะเขาถึงมาทำเราอะไรเงี้ยมันเลยแบบเหมือนทำให้เราทำใจได้
อืม อืม
เราก็ พอรู้หลักแล้วอ่ะเราก็แบบทำ เหมือนยังไง
รู้หลักแล้วก็นำมาปรับคิดแล้วก็ปรับใจของเราอ่า
ใช่ค่ะ ปรับใจของเราแล้วก็แบบเหมือนกับว่าความความทุกข์ที่เราคิดว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของเราอ่ะมันน้อยลงและทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
มันก็จะประมาณนั้นค่ะ
อืมนี่แหละข้อดีของคนที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะเนาะมันจะทำให้เรามองโลกอย่างเป็นกลางๆแล้วก็เข้าใจหลักของเหตุและผลพอเราเข้าใจหลักของเหตุและผลแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อมันเกิดแบบนี้เพราะเราเคยทำแบบนี้แล้วมันก็จะยอมรับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสามารถที่จะมองหา
ใช่ค่ะ
step แนวความคิดที่จะก้าวข้ามก้าวผ่าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปัญหาต่างๆไปได้
แบบเหมือนทำใจได้
โดยที่แบบ โดยที่เราไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะเนาะว่า
ใช่ค่ะ
โอ๊ยทำไมคนนั้นต้องมาทำกับเราแบบนี้ทำไมคนนี้ต้องมาทำกับเราแบบนั้นแต่เพราะเราศึกษาแล้วเรารู้แล้วแหละว่าพระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุและผลให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นอืม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมทีนี้พอเวลาเราไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะเวลาเราออกไปอธิบายเพราะว่าเห็นบอกว่ามีการไปชวนบวชด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นยังไงเวลาเราไปเจอเขาแล้วแบบว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันก็มีคนที่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับกับแนวทางแบบนี้เนี่ยแล้วเราอธิบายให้เขาฟังยังไงหรือว่าเจอคนที่แบบว่าปฏิเสธเราแบบเด็ดขาดเลยเนี่ยเราท้อแท้ไหมแล้วเราเอากำลังใจอะไรมาทำหน้าที่ต่อคะ
เราก็คิดว่าเอ้ย แต่ก่อนอะทำเอ่อธุรกิจเครือข่าย การชวนบวชอะก็ก็จะเป็นแบบลักษณะเดียวกันก็คือ ตีซีชี้ทุกข์ปลูกฝันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับว่าไปชวนบวช แล้วก็แบบเมื่อ เอ่อบวชแล้วดีนะอะไรเงี้ยแต่แต่ทีเนี้ยสาจะปูทางไปว่าเนี่ยหนูอ่ะ บวชเองไม่ได้หนูก็ต้องมาชวนพี่บวชเนี่ยแหละหนูอ่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงบวชไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนผังให้ตัวเองก็ต้อง ชวนพี่บวช
อืม
ถ้าพี่บวชหนูก็ได้บุญกับพี่ทุกๆบุญแล้วก็ก็จะดูแล เอ่ออุปถากอะไรเงี้ย ทำให้แบบเหมือนกับว่า อะไรอะ ได้ ให้คือ หนูอะ ถึงจะเป็นผู้หญิงบวชอุบาสิกาแก้วหนูยังเปลี่ยนขนาดนี้เลยแต่พี่อะเกิดมาครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายอะ
อืม
ได้บวชอะโอ้โหสุดยอดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม ก็จะมีวิธีการพูดเนาะ อ่า ให้เขาเข้าใจว่า
ค่ะ
โอ้โห เขามีโอกาส แล้วก็มีบุญมากๆเลยที่เกิดเป็นผู้ชาย เราเป็นผู้หญิงเนี่ย
ใช
เราทำไม่ได้
่
เราก็เลยมาชวน แล้วเป็นยังไงคะ ผลการชวนแบบนี้ของเราสำเร็จไหมคะ
ก็เราก็ ตื้อตื้อจนกว่าแบบว่าเอาพี่ไปลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ไม่โอเค ก็ กลับมาใช้ชีวิตปกติแต่บางคนอ่ะบวชแล้วก็คือยังอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะเราก็แบบโอ้โห
อืม โอ้
คือปลื้มมากๆแบบเหมือนพอเราได้ไปเจอท่านอ่ะท่านแบบยังอยู่เฮ้ยเนี่ย คนนี้เอ่อพระรูปนี้ที่เราไปชวนบวชเนี่ย เราก็แบบเหมือนกับว่าประคับประคองท่าน
อืม
ในการแบบว่าให้อยู่วันต่อวันนะหลวงพี่อย่าอย่าแบบ อย่าคิดอะไร แบบเหมือนกับว่าอย่าให้มีอกุศลอะไรเนี่ย
อย่าห่วงทางโลกอ่า อย่าห่วงทางโลกเลย
ใช่ค่ะ
มุ่งหน้าทางธรรมอย่างเดียวนะคะ
ถ้า ประมาณนั้นนะคะใช่ค่ะ
โอ้ ก็เป็นบุญที่เราปลื้มใจเนาะ ที่ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าสู่เส้นทางของการสร้างความดีงาม
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ค่ะ เวลากระชั้นมาแล้วนะคะ ต้องมาถามคำถามนี้เลยนะ เพราะว่าเห็นชีวิตของคุณสาเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยเนี่ยนะคะ ความรู้สึกจากใจเลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณสาบ้างคะ
โอ้โหให้ให้ชีวิตใหม่เลยค่ะแล้วก็ เอ่อให้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตแล้วก็ทำให้เราแบบว่า เหมือนยังไงอะ เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็เอ่อทำให้เราอะ แบบมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะคะ และในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าแนวทางต่อไปในการดำเนินชีวิตหรือว่าเป้าหมายในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อข้อคิดข้อธรรมที่นำมาใช้ก็จะเป็นหลักอิทธิบาทสี่ค่ะ เพราะว่า เหมือนกับเราอ่ะเป็นคนทำอะไรแล้วจริงจัง ทุกอย่างแล้วพอเราได้ลงมือทำอย่างจริงจังเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราแบบเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในธุรกิจหน้าที่การงานแล้วก็การดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี่ยค่ะ แล้วก็เป้าหมายในอนาคต ก็คิดว่าเรารู้เป้าหมาย แล้วว่าชีวิตอะ แบบหลักการในการดำเนินชีวิตอะคืออะไรเราก็จะสร้างบารมีจนแบบไปให้ถึงตลอด ตลอดชีวิตอะค่ะ
อืมนะคะ มีเส้นทางที่ถูกต้องในการที่จะวางผังชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ อ่า และอยากฝากอะไรไหมถึงคนที่เขายังอาจจะยังไม่เจอแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงาม
ค่ะ
อยากให้คุณสาได้ฝากสักนิดนึงค่ะ
ก็อยากฝากทุกคนนะคะ ก็ แบบเหมือนสาได้ได้มา ได้มาเอ่อรู้จากการครับ รู้หลักการดำเนินชีวิตหรือการคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ได้ปรับหลัก มาในเอ่อ มาใช้ในกับชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ก็ทำให้แบบเราอะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะ เชิญชวน พี่ๆทุกคนที่ที่ยังแบบไม่ได้ศึกษาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองมา ศึกษาดูแล้วเอ่อจะพบกับทางออก เหมือนกับที่สาได้ได้ศึกษาค่ะ จะทำให้แบบว่าชีวิตสาเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เอ่อ ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็ อยู่แบบไง เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะมีความสุข
อืม อืมนะคะโอ้
ที่ที่จะได้ทำหน้าที่อะค่ะ
ค่ะโอ้นะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราได้รับฟังเรื่องราวดีๆเลยนะจากการเปลี่ยนชีวิตในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจากโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนั่นเองแล้วก็ทำหน้าที่ต่อยอดทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไปด้วยเพราะว่าอยากที่จะสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณสาลินีกิตติวรเมธีหรือว่าคุณสานะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น ZoomIdol ให้กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเรามารับชมกันได้นะคะในรายการ ZoomIdol นะคะชมแล้วนะคะก็เป็นข้อคิดเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้เรานั้นได้นำธรรมะไปปรับใช้ในชีวิตของเราให้มีความสุขแล้วก็ให้ชีวิตนั้นประสบกับความสำเร็จค่ะ วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ